สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวค่ำช่องวันกับนิปปอนนวนันท์นะคะวันนี้เริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดนครราชสีมานะคะยิ่งใหญ่จริงๆชาวบ้านนำช้างมาทั้งหมด11เชือกแห่พระอุปคุตรอบตำบลในงานบุญผเวทเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่และสวยงามค่ะ ชาวบ้านบ้านหนองเดินที่ตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทายที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะร่วมใจกันสืบสานประเพณีแห่พระอุปคุตในงานกินข้าวปุ้นบุญผเวทฟังเทศมหาชาติบายศรีสู่ขวัญประจำปี 2566 ที่วัดหนองเดินค่ะบรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะปีนี้มีการนำช้าง 11 เชือกแห่พระอุปคุตไปรอบตำบลให้สักการะบูชาแล้วก็รับบริจาคนำรายได้ไปบูรณปฏิสังขรณ์วัดตามกำลังศรัทธามีประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก เป็นแถวขบวนยาวแบบนี้เลยค่ะในงานมีพิธีบายสีสู่ขวัญข้าวตามความเชื่อดั้งเดิมของชาวบ้านเพื่อเป็นการขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพพร้อมกับการแสดงแสงสีเสียงค่ะ เจ้าอาวาสได้กล่าวบอกว่าการจัดงานบุญผเวทนั้นถือว่าเป็นพิธีโบราณนะคะพร้อมกับอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากสระน้ำและอัญเชิญพระเวทเข้าเมืองก่อนพระเกจิชื่อดังจะเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กันในปีนี้มีขบวนช้าง 11 เชือกที่ร่วมแห่เป็นพิธีใหญ่ที่ไม่เคยเห็นชาวบ้านออกมาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงขนาดนี้เป็นที่น่าชื่นชมนะคะที่ยังสืบสานประเพณีโบราณอันดีงามค่ะ การแข่งขันอื่น